สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเก๋มี train แบรนด์ออนไลน์ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ 1 อาบน้ำ 2 ไดร์รีดผมให้เรียบร้อย แล้วก็กินข้าวให้อิ่ม แล้วหลังจากนั้นเราจะได้นั่งอยู่หน้าจอเพื่อรอเวลาแล้วก็ทบทวนเนื้อหานะคะ ทุกครั้งที่มีการ train แบรนด์หรือว่าจะต้องให้ความรู้ ครูเก๋จะเตรียมตัวอย่างนี้เสมอ <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่า แบรนด์เจ้าของแบรนด์นะเขาให้เกียรติเราที่จะให้ความรู้นักธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราเองก็จำเป็นจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อที่จะ คือไม่ให้คนที่เขาเข้ามารับความรู้เขารู้สึกว่าเขาได้ไม่เต็มที่ หรือเราเองทำเพื่อให้จบๆไปอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นทุกครั้งครูเก๋ก็จะเตรียมตัวเป็นอย่างดีเสมอ <laughs> กินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ วันนี้มีเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> กินข้าวกันหรือยังคะเนี่ย เขินขอปิดก่อนดีกว่า
จะมีวิธีคิดอย่างไรให้รวยในธุรกิจ TGL วันนี้เราได้รับเกียรติจากครูเก๋นะคะ ปัจจุบันค่ะ รับราชการเป็นครูอาชีวศึกษานะคะ แล้วก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากช่องออนไลน์นะคะ ในระยะเวลา 4 เดือน ใช้ชื่อว่าช่องครูเก๋สเตชันนะคะ พี่ๆสามารถติดตามชมกันได้นะคะ ขอเชิญพบกับครูเก๋เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีเศรษฐี TGL ทุกคนนะคะ ก็โอ้โห ขนาดแค่เราเพิ่งเข้ามาในมีตวันนี้แค่ระยะเวลาไม่กี่นาที แต่เสียงหัวเราะเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาเป็นระยะระยะเลย ทุกคนคะสังเกตไหมว่าเราพอทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งอ่ะเราจะมีความสุขมากขึ้น เราจะมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายในการทำและนี่แหละค่ะการที่เรามีความสุขนี่แหละ มันจะดึงดูดเข้ามาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิต ดึงดูดแม้กระทั่งเงินทองนะคะ สังเกตว่าแต่ละคนพูดไปหัวเราะไปแซวกันไปผ่อนคลายกันไป นี่แหละค่ะคือธุรกิจที่เราทำแล้วเราจะมีความสุข โอเคค่ะ ทีนี้ในหัวข้อของครูเก๋นะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะอยู่ในธุรกิจที่มีความสุขนี้ เราจะมีความสุขอย่างเดียวไปทำไมนะคะ เราก็ต้องมีความสุขด้วย รวยด้วย มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ คิดอย่างไรให้รวยโดยใช้โปรเจกต์ทีของเรานี่แหละค่ะดังนั้นนะคะวันนี้ครูเก๋ก็จะมาแบ่งปันทุกๆคน ก่อนอื่นเราต้องเชื่อก่อนว่าเราทุกคนรวยได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีความคิดแบบคนที่เขาร่ำรวยก่อนทำไมในโลกนี้มีทั้งคนรวยคนจนแตกต่างกันไป นั่นแสดงว่าทุกๆคนต้องมีสิ่งที่แตกต่างกัน ซึ่งก็คือความคิดนี่แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูเก๋จะพูดในวันนี้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห คนเราอะถ้าอยากจะรวยเหรอ ก็ขยันสิก็รวย หรือบางคนบอกว่าก็ต้องอดทนมากกว่าคนอื่นเดี๋ยวก็รวย หรือบางคนก็บอกว่าต้องทำงานหนักมากกว่าคนอื่นเดี๋ยวก็รวย แต่ถ้าคุณมองดูที่สไลด์ของครูเก๋ตอนนี้ ภาพหนึ่งที่ครูเก๋เห็นนะคะ มาตลอดเลยแม่ของครูเก๋เนี่ยเป็นทั้ง3ข้อนี้เลย ทั้งขยันทั้งอดทนทั้งทำงานหนัก ถ้าเกิดว่าคนในกลุ่มเหล่านี้เป็นแบบนี้แล้วรวยได้จริงโอ้โหป่านนี้แม่เก๋น่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านไปแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าขยันอย่างเดียวไม่รวยทำงานหนักอย่างเดียวก็ไม่รวย ต่อให้คุณมีความอดทนทำทำทำวันหนึ่งอาจจะโอ้โหใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงทำแต่ก็ไม่รวยค่ะ ชัวร์ๆเลยว่าไม่รวย อาจจะเหนื่อยแล้วก็ไม่อยู่ในโลกนี้ไปแล้วก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า คนรวยเขาต้องมีระบบบางอย่างที่สร้างความรวย ไม่ใช่แค่ขยัน ไม่ใช่แค่อดทน ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แปลว่าเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถสร้างความรวยให้กับเขาได้ ซึ่งวันนี้ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ แปลว่าคุณตัดสินใจเข้ามาสู่ระบบที่จะสร้างความรวยให้กับคุณแล้ว เราตัดสินใจมาอยู่ในห้องนี้ แปลว่าเราตัดสินใจที่จะร่วมทำธุรกิจ TGL อยู่แล้ว เราเข้ามาฟังเข้ามาเรียนรู้ และเราก็รู้จักกับธุรกิจนี้มาเบื้องต้นแล้ว เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นค่ะ ว่าระบบแห่งความรวยคุณเองก็สามารถทำได้ โดยไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องไปหาธุรกิจอย่างอื่น แล้วก็จงมั่นใจ เพราะว่าต่อให้คุณไปทำงานหนัก มันก็ยากที่มันจะร่ำรวยได้เหมือนที่ครูเก๋ยกตัวอย่างคุณแม่ของครูเก๋เอง ว่าทำงานหนักมาทั้งชีวิตป่านนี้ก็ยังไม่รวยเลยนะคะ ธุรกิจ TGL ของเราแน่นอนว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ T สิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรามี key สำคัญของธุรกิจนี้คืออะไรคะ ถ้าถามตอนนี้ทุกคนตอบได้อยู่แล้วคือทำง่ายจ่ายคุ้มแล้วก็ชัวร์ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนเรารู้เราเชื่อมั่นเราเชื่อใจ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือทำยังไง เราจะต้องส่งต่อความเชื่อที่เรารู้เนี้ย ให้กับผู้คนให้เขารู้และให้เขาเชื่อแบบเดียวกันกับเรา แน่นอนเรามั่นใจอยู่แล้วว่าขยันไม่รวย แต่ว่ามีระบบจะรวย แต่ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามีระบบจะรวย ตัดสินใจที่จะมาทำแล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้คนอื่นเขาก็รู้และเข้าใจแบบเดียวกันกับเรา หน้าที่ของเราค่ะ เราต้องส่งต่อความเชื่อนี้นะคะอ่ะทวนให้ก่อนหลายๆคนฟังหลายรอบแล้ว แต่ครูเก๋เชื่อว่าเราจะสามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่ว ถ้าเราฟังบ่อยๆ ซ้ำๆและเราจะพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของเรา keyword แรกทำง่าย นั่นก็คือเราไม่ได้ไปชวนคนทั้งโลก เราไม่ได้ชวนคนเยอะแยะเลย เราจำเป็นต้องมีคนเพียงแค่ 6 คนนะคะ และก็แต่ละคนก็ใช้สินค้ายอด 600 ซึ่งตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่แบบยอดเยี่ยมมากๆ เมื่อสักครู่เพิ่งฟังไปเรื่อง Perfect Cream ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเป็น Perfect Cream จะเป็นกาแฟหรือผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่คุณถนัดก็ได้ ดังนั้นข้อแรกทำง่ายยอดนี้นะคะ แค่ 6 คน 300 จ่ายคุ้มจ่ายคุ้มคุณก็ต้องทำตามแผน คุณก็ต้องไม่ออกนอกแผน เมื่อไหร่ที่ทำตามแผนมันจะเป็นไปตามระบบทวีคูณอยู่แล้ว ดังนั้นยังไงซะถ้าทำตามแผนไม่ออกนอกแผน คุณจะจ่ายคุ้มคุ้มเรื่องอะไรบ้าง คุ้มเรื่องเงิน คุ้มเรื่องเวลา คุ้มเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้น 200,000 ใน 5 เดือนเป็นไปได้แน่นอน แต่คุณต้องทำตามแผนนะคะ และอันต่อไปค่ะ ชัวร์ ชัวร์ยังไงล่ะก็ชัวร์สิเพราะว่าในเมื่อตัวเลขมัน fix รายได้มัน fix คน fix แล้วก็มันเป็นไปตามกฎทวีคูณ และที่สำคัญบางคนบอกอุ๊ยถ้าทำไปได้เยอะๆแล้วเกิดถอนไม่ได้ทำไง มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะบริษัทของเราเราสามารถพกบริษัทไปได้ในมือถือของเราใช่ไหมคะเราสามารถทำทุกอย่างผ่านระบบได้แม้กระทั่งการถอนเงินก็สามารถกดคลิกถอนได้ด้วยตัวของท่านเองโดยยอดเบื้องต้นที่สามารถถอนได้ก็คือตั้งแต่300 บาทเพราะฉะนั้นจะเอาอะไร มาไม่ชัวร์จะเอาอะไรมากลัวถอนเงินไม่ได้จะเอาอะไรมาบอกว่ามันยากนะคะเพราะฉะนั้นทำง่ายจ่ายคุ้มแล้วก็ชัวร์อันนี้ครูเก๋มั่นใจว่าทุกคนจำได้อยู่แล้วทีนี้ค่ะแนวคิดของคนรวยหรือเราระบุไปเลยว่าเราจะรวยในธุรกิจ TGL นี่แหละเรารู้อยู่แล้วว่าไปทำอย่างอื่นมันอาจจะยากกว่านี้หรือบางคนอาจจะไปทำงานอย่างอื่นซึ่งมันก็แบบโอ้โหกว่าคุณจะสะสมเงินเดือนหรือกว่าคุณจะทำให้คุณรวยได้มันยากในเมื่อเรารู้ว่ามันมีระบบที่ทำง่ายจ่ายคุ้มชัวร์สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องปรับมุมมองของคุณก่อน เพราะว่าธุรกิจนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราเราไม่ได้มาขายนะคะถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เคยทำธุรกิจอาจจะเคยผ่านธุรกิจอย่างอื่นมาหรือคิดว่าการขายจะทำให้ได้เงินมันไม่ใช่หลักการของโปรเจกต์ทีเพราะว่าเราต้องการจะให้ทุกคนทำให้มันจบทำให้มี passive income ทำให้คุณได้เงินไปตลอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณขายโอ้แน่นอนมันอาจจะได้เงินในการที่คุณขายแต่มันไม่ต่างอะไรกับการที่คุณขายธุรกิจกินเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่จุดมุ่งหมายของธุรกิจแน่นอนหน้าที่ของเราต้องขยายค่ะหน้าที่ของเราต้องทำให้คนรู้จักกับธุรกิจของเรามากขึ้นหน้าที่ของเราต้องทำให้เขารู้จักสินค้าดีๆของเรามากขึ้นเราต้องทำให้สินค้าถูกขายหรือเราต้องขยายให้สินค้าของเราไปอยู่ในมือผู้บริโภคให้มากขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเล่ขายสินค้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปผิดทางก็แปลว่าเราออกนอกแผนแปลว่าเราไม่ได้ทำตามระบบโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็จะเป็นไปได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองแล้วเราต้องเปลี่ยนความคิดที่จะขายเป็นการแบ่งปันโอกาส หลายคนบอกว่าโอ้เมื่อสักครู่ครูเก๋บอกว่า <coughs> เราต้องทำให้สินค้ามันถูกขายแต่ไม่ให้เราขายมันงงๆหรือเปล่าก็เหมือนกับเวลา <coughs> ที่เรา เห็นสินค้าบางอย่างหรือเวลามีเพื่อนๆเรามาแนะนำร้านอาหารอร่อยเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจังหรือเขาใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวโอ้ยเขามาป้ายยาเราเฮ้ยเธอทานี้สิกินอันนี้สิทำอันนู้นสินี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสินค้าถูกขายโดยธรรมชาติของมันหรือพูดง่ายๆถ้าพูดถึงเพื่อนเราแล้วนึกภาพไม่ออกนึกถึงดาราก็ได้ค่ะมีดาราที่เราชื่นชอบมากมายที่เราก็ไม่รู้ว่าสินค้าตัวนั้นเป็นยังไงแต่เราไปซื้อสินค้านั้นตามเขาเวลาเราไปซื้อเราไม่ได้ไปซื้อกับดาราคนนั้นเราไปซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้าตามที่ต่างๆแต่สินค้าตัวนั้นถูกขายเพราะดาราคนนั้นใช้สินค้าตัวนั้นดาราคนนั้นเป็นคนบอกว่าสินค้าตัวนั้นดีดาราคนนั้นเป็นคนทำให้เรารู้จักสินค้าเราก็เลยใช้ตามเขานี่แหละค่ะเขาเรียกว่าทำให้สินค้าถูกขายและนี่คือหน้าที่หลักสำคัญของนักธุรกิจ TGL เราทุกคนก็ต้องทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเปลี่ยนจากการคิดที่จะขายโดยการเปลี่ยน mindset เลยว่าคุณกำลังแบ่งปันโอกาสถ้าเราบอกว่าเราแบ่งปันโอกาสมันจะทำให้เราเนี่ย พูดหรือนำเสนอธุรกิจได้ง่ายโดยที่ไม่รู้สึกว่าเรากำลังจะไปเอาอะไรจากเขาเรากำลังมาบอกเขาถึงวิธีการหรือโอกาสที่เขาจะมีรายได้เพิ่ม เรามาแบ่งปันให้เขารู้ว่าเขากำลังจะมีอิสรภาพทางการเงิน เรามาแบ่งปันโอกาสที่จะทำให้เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆได้มีสุขภาพที่ดีและก็มีคุณภาพของชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมุมมองของคุณซะว่าธุรกิจ TGL ไม่ใช่การขายบางคนอาจจะทำมาแล้วบอกว่าโอ้ที่ผ่านมาก็ขายนะก็ได้เงินดีอยู่นะเนี่ยได้เงินมาตลอดถ้าเราคิดแบบนั้นครูเก๋ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ได้เงินมันได้เงินแน่ๆแต่มันไม่ใช่หลักการของโปรเจกต์ T วันนี้เราจะมาคิดให้รวยแบบโปรเจกต์ T เราก็ต้องคิดให้ถูกต้องดังนั้นนะคะเปลี่ยนจากการขายเป็นการขยายซะแล้วก็ทำให้สินค้าถูกขายด้วยตัวของมันเองแล้วมันจะยั่งยืนมากกว่าค่ะ ต่อไปค่ะมุมมองที่เราต้องเปลี่ยนคือให้เราโฟกัสไปที่ความง่ายมันง่ายแต่มันก็ต้องส่งพลังด้วย อย่าลืมว่าธุรกิจของเราคนที่จะมาร่วมทีมกับเราเราไม่ได้หาผู้คนมากมายเลย คุณอาจจะเคยทำธุรกิจอย่างอื่นที่จะต้องบอกคนเยอะแยะมากมายแต่ไม่ใช่ธุรกิจ TGL แล้วไม่ใช่ Project T ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องสร้างเพียงแค่6คนแรกของคุณ แต่6คนแรกนั้นต้องเป็น6คนแรกที่มีคุณภาพ6คนแรกที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นคนคุณภาพที่เราอยากจะแบ่งปันโอกาสให้เขาอยากจะให้เขามีอนาคตที่ดีอยากจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต เวลาที่เราเจอโอกาสดีๆสมมุติว่าไปเจอว่าอุ้ยตรงนั้นเขาขุดทองตรงนั้นเขาแจกเงินเราจะไปบอกคนอื่นที่เราไม่รู้จักก่อนไหมคะ โอกาสก็เป็นไปได้ยากมาก เราก็ต้องบอกคนที่เรารัก บอกคนที่เราอยากให้เขาประสบความสำเร็จและได้รับโอกาสนั้นก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำมันจะโฟกัสง่ายมากก็คือ เราอาจจะบอกลูกเรา เราอาจจะบอกหลานๆของเรา เราอาจจะบอกญาติๆของเรา หรือเราอาจจะบอกคนที่เรารู้จัก แล้วก็ขยายไปถึงคนที่ไม่รู้จักหรือใครก็ได้ในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสให้มันง่าย หลายคนที่บอกว่ายังหา 6 คนไม่ได้ เพราะคุณอาจจะโฟกัสที่ความยากเกินไปหรือเปล่า คุณอาจจะไปมองแบบไกลเกินไปว่าต้องเป็นใครสักคนที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักที่เขาก็ไม่รู้ไว้วางใจคุณแค่ไหน โอเคไหมคะ โฟกัสให้มันง่ายแล้วคุณจะทำได้ ทีนี้เมื่อเราโฟกัส2อย่างนั้นแล้วคือไม่ขายแล้วก็โฟกัส6คนที่ทรงพลัง เคล็ดลับแห่งความสำเร็จค่ะ เปลี่ยนความคิดให้รวยด้วยการอันดับแรกค่ะ เชื่อมั่นในสินค้า เราก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีอยู่แล้ว เหมือนอย่างเมื่อสักครู่ ถ้าเราเชื่อมั่นในสินค้าแล้วเราได้ใช้จริง เราจะสามารถบอกต่อได้เป็นธรรมชาติ เหมือนเมื่อสักครู่ที่เป็น Perfect Cream แต่ละที่ท่านประธานพูดเห็นไหมคะ ทุกคนก็เห็นภาพเลย ท่านทำให้ดูเลยว่าเนี่ยมือเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนหยาบกร้านเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าเราพูดจากความรู้สึกของเราที่ใช้จริง หรือหลายๆท่านที่นำเสนอว่าใช้แล้วกลิ่นหอมมาก โอ้โห กลิ่นติดตัวตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการที่เราได้ใช้จริงเราก็จะพูดออกมาได้อิน หรือมีครั้งหนึ่งที่เก๋จำได้ว่าคุณแอนนาเคยมาพูดว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไปทำหัตถการบางอย่างเกี่ยวกับทางการแพทย์มานะคะทำให้ผิวแห้งกร้านกว่าคนทั่วไป แต่พอได้ใช้ Perfect Cream ของเราปรากฏว่าผิวพรรณนุ่มขึ้นแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้น ซึ่งแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดมากๆ นั่นแปลว่าเขาใช้จริงๆ แล้วเขาเห็นถึงความแตกต่างจริง แล้วพอเล่าแบบนี้มันทำให้เราอิน เพราะฉะนั้นข้อแรกค่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นในสินค้า ครูเก๋เชื่อว่าทุกคนจะเล่าได้เห็นภาพ ทุกคนจะทำให้คนที่เขามารู้จักกับบริษัทของเราเชื่อมั่นในแบบเดียวกันกับเรา ถ้าเราใช้แล้วเราบอกต่ออย่างที่เราเองก็อินนะคะ ส่วนข้อที่2 อย่าชวนคนมาทำเงิน จริงอยู่บริษัทของเรามีการวางแผนเอาเงินเข้ากระเป๋า แต่ถ้าเราให้เขาโฟกัสแค่เรื่องรายได้เพียงอย่างเดียว โอกาสที่เขาจะอยู่กับเราแบบยาวๆก็จะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้าเราโฟกัสให้เขาเข้ามาเพื่อเปลี่ยนชีวิต เข้ามาเพื่อมีสุขภาพที่ดี เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลง ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเรื่องของเงินมันจะตามมา นั่นแหละค่ะ เขาจะอยู่กับเราได้แบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ธุรกิจนี้อย่าทำคนเดียว หมายความว่ายังไง ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่จะต้องทำเป็นทีมค่ะ ยิ่งธุรกิจที่เป็นเราจะต้องอาศัยทีมเวิร์กเพราะฉะนั้นเรามีทีมเวิร์กเรามีแม่ทีม เรามี upline เรามี downline เรามีคนที่คอยให้คำปรึกษา เรามีท่านประธาน เรามีระบบ เรามีห้อง Meet ที่เราเข้ามาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคำว่าอย่าทำคนเดียวแปลว่า อย่างเวลาเขาจัดให้มี Google Meet แบบนี้ เราก็ชักชวนทีมงานของเราชักชวนคนที่เราอยากจะให้เขาเข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะเข้ามาแบบนี้เราก็สามารถชักชวนได้ หรือบางครั้งอาจจะเป็นการ three way call พูดคุยทางโทรศัพท์คุยกับแม่ทีมคุยกับ upline หรือบางครั้งอาจจะพาไปที่ตึก T9 เหมือนวันนี้ที่มีกิจกรรมต่างๆ แล้วทุกคนก็บอกว่าโอ้โห เปิดใจ ทุกคนสามารถชวนลูกๆไปหลานๆไปคนรู้จักไป แล้วครั้งหน้าก็จะพาคนอื่นๆมาอีก นั่นแปลว่าธุรกิจของเรากำลังเติบโตมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันทรงพลังมากๆ ข้อต่อไปก็เลยสำคัญมากเช่นเดียวกัน นั่นก็คืออย่ารอให้พร้อมหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยเราต้องพร้อมก่อนสิเราถึงจะเริ่มทำทุกคนคะการทำธุรกิจและ mindset ของนักธุรกิจเนี่ยส่วนมากเขาจะเริ่มลงมือทำไปทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะเรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยเราจะได้รู้ว่าโอ้ตรงนั้นเราต้องปรับยังไงตรงนี้เราต้องปรับแบบไหนและเราต้องทำอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าคุณว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกันนะโอ้เดี๋ยวเริ่มเดือนต่อไปแล้วกันโอ้เดี๋ยวรอโปรโมชั่นเดี๋ยวรอนู่นนี่นั่นถ้าเรารออยู่แบบนั้นชีวิตของเรามันก็จะเลื่อนออกไปเรื่อยๆแบบนั้นละค่ะเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันไม่รอใครเราอย่ารอให้พร้อมเราสามารถเริ่มได้เลยคุณสามารถทำอะไรได้ตอนนี้ทำก่อนได้เลยอาจจะเป็นการสั่งสินค้ามาลองใช้ก่อนดูดีไหมหรืออาจจะเป็นการคุยกับคนที่คุณรู้จักดีไหมอาจจะเป็นการทำให้เขารู้จักสินค้าในช่องทางใดทางหนึ่งดีไหมหรืออาจจะเป็นการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแผนการตลาดธุรกิจหรืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้หรือเข้าไปเรียนรู้ในแต่ละอย่างอาจจะเอามือถือมาแล้วก็กดเข้าไปดูในห้องการเรียนรู้หรือกดเข้าไปดูสินค้าเข้าไปดูอะไรสักอย่างที่ในหนึ่งวันอยากให้คุณหยุดอยู่กับที่อย่างน้อยคุณต้องดีกว่าเมื่อวานไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะและข้อสุดท้ายค่ะนั่นก็คือคุณจะต้องซื่อสัตย์กับระบบ ซึ่งข้อนี้สำคัญมากในเมื่อโปรเจกต์ทีมันมีการวางแผนออกมาไว้แล้วว่าเราจะวางแผนเอาเงินเข้ากระเป๋ายังไงมันมีระบบมันมีกฎทวีคูณมันมีสิ่งที่จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จคุณต้องทำตามแผนคุณอย่าออกนอกแผนถ้าเราคิดว่าโอ๊ยฉันเคยทำธุรกิจอย่างอื่นมาฉันเก่งฉันเจ๋งฉันสามารถทำได้ดีและฉันสามารถหาเงินได้ภายในเดือนเดียวเนี่ยด้วยวิธีการของฉันมันอาจจะจริงคุณอาจจะเก่งอย่างอื่นคุณอาจจะเคยทำมาแต่คุณต้องย้อนถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณเก่งจริงแล้วเราเคยทำแบบนั้นแล้วประสบความสำเร็จจริงเราไม่มาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จจริงคือคนที่ passive income ไปแล้ว คือคนที่คุณไม่ต้องมาคิดเรื่องเงินไม่ต้องมาหาเงินกับการทำอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณยังไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงๆแปลว่าวิธีการที่คุณเคยทำมามันไม่ work คุณต้องทำตามระบบที่เขามีการทำและก็วางแผนแล้วก็พาคุณทำเพราะฉะนั้นอย่าออกนอกแผนครูเก๋ว่ามันจะประสบความสำเร็จได้แบบยั่งยืนตามแผนแบบแน่นอนเพราะฉะนั้นนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะ แล้วทีนี้ค่ะ คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถที่จะเป็นคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ สิ่งหนึ่งคุณจะต้องใช้ความคิดคิดแบบคนรวย คนรวยเขาจะมีการจินตนาการแล้วเขาจะมองข้ามช็อต ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในโปรเจกต์ทีคุณมีเงินหลักล้านแล้วคุณ passive income แล้วคุณลองนึกภาพดูว่าตอนนี้บริษัทกำลังจัดงานแล้วก็ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าธุรกิจของเราเป็นที่รู้จักอย่างมาก คุณได้รับเชิญให้ขึ้นไปพูดบนเวทีคุณเดินขึ้นไปคุณอาจจะบอกว่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นเกียรติให้มาแบ่งปันความรู้แน่นอนว่าผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยนั่งอยู่ในห้องประชุมแบบนี้แต่วันนี้ได้รับเชิญจากท่านประธานเพื่อมาแบ่งปันว่าผมสำเร็จได้เงิน10ล้านในทุกๆเดือนได้อย่างไรทุกคนพร้อมจะฟังหรือยังโอ้โหคุณต้องนึกภาพตรงนั้นว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว แล้วถ้าคุณเห็นภาพตรงนั้นคุณจะมีกำลังใจในการที่จะทำให้ตัวคุณเองเป็นคนประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันฟังดูแล้วแนวคิดของคนรวยอาจจะเหมือนคนเพ้อเจ้อแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเขามีวิธีการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาเองทุกวันและเขาลงมือทำทุกวันอย่างน้อย ในหนึ่งวันจะต้องคืบหน้าไปบ้างไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นครูเก๋เห็นตั้งแต่เริ่มต้นครูเก๋เห็นหลายๆคนที่แบบบางคนก็พูดยังไม่เก่งบางคนก็แบ่งปันยังไม่ดีบางคนก็ยังทำติดๆขัดๆแต่ในปัจจุบันที่เราเดินทางร่วมกันมาทุกคนเก่งขึ้นมากๆทุกคนพูดเป็นธรรมชาติทุกคนแบ่งปันสินค้าได้เป็นอย่างดีแล้วแบบนี้มันจะไม่เติบโตได้ยังไงทุกคนเก่งขึ้นครูเก๋ขอชื่นชมทุกคนจากใจจริงค่ะและแน่นอนเจอกันที่ความสำเร็จนะคะทุกคนก็วันนี้คงฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครูเก๋มากๆเลยนะคะทุกครั้งที่ฟังครูเก๋นะคะเรารู้สึกว่า ตัวเองแบบจินตนาการความสำเร็จแล้วก็เห็นภาพตัวเองในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเลยนะคะก็มีพี่ๆท่านไหนอยากสอบถามครูเก๋เพิ่มเติมเชิญได้เลยนะคะ ก็ สำหรับของครูเก๋นะคะที่จะชอบมากๆเลยนะคะก็คือ ตรงที่แบบส่งต่อความเชื่อของตัวเราและเราไม่ได้ส่งต่อทุกคนเราส่งแค่6คนใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ธุรกิจเนี้ยไม่ใช่การขายแต่หน้าที่ของเราก็คือการขยายทำให้สินค้าถูกขายอันนี้คือภาพความขายกับการขยายอันนี้คือแบบเห็นภาพชัดมากเลยนะคะสำหรับดาแล้วก็วันนี้ค่ะเราไม่ได้ทำธุรกิจซับซ้อนอะไรเลยนะคะในโปรเจกต์ทีก็แค่6คน600 ที่ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ตัวเองแล้วก็ทุกคนก็มีคนที่รักคนที่หวังดีคนที่อยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคนที่อยากที่จะส่งต่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นก็คือเหมือนเป็นการที่เราอะไปบอกเขาใช่ไหมคะเกี่ยวกับโอกาสดีๆให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ดาวเหมือนอย่างที่ครูเกียวบอกว่าวันนี้ธุรกิจของเราอ่ะเราไม่ได้ขายนะเราขยายค่ะแล้วด้วยหลักการของโปรเจกต์ที่เราชวนคนมาใช้อ่ะพี่ใช้แค่เดือนละ600เพื่อที่จะให้ทุกคนอ่ะมีรายได้200,000ไปแก้ปัญหาชีวิตเขาได้สามารถที่จะกล้าคิดกล้าฝันที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงได้แบบนี้ดีไหมคะพี่ดา
ค่ะ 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 ดีค่ะ
ค่ะแล้ว
เมื่อกี้อะไรนะครับคุณหนิงกับคุณดาถามอะไรผมครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะ
ผมลืมไปเลย
ได้ค่ะตรงคำถามค่ะนะคะเมื่อกี้คือ สำหรับตัวพี่หนุ่มเองอะพี่หนุ่มชอบอะไรแล้วก็ชอบตรงไหนในช่วงของคุณเก๋แล้วก็พี่หมอแล้วก็เอาไปสามารถที่จะเอาไปต่อยอดกับทีมงานได้บ้างคะอันนี้ 2 นาทีค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับจากส่วนของครูเก๋นะครับผมประทับใจอย่างหนึ่งนะครับคือธุรกิจเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาแรกๆถ้าไม่เข้าใจก็คืออย่างผมเนี่ยบางครั้งผมก็พลาดถ้าต้องยอมรับว่าพอเราเข้ามาในธุรกิจ เราต้องการประสบความสำเร็จถูกไหมครับเราก็จะโฟกัสที่ตัวเราเองโดยส่วนใหญ่นะครับทีเนี้ยเมื่อกี้นี้ผมฟัง ครูเก๋มาบอกเล่านะครับมาสอนนะครับ ก็คือสิ่งที่คิดได้คือ เรา ควรเปลี่ยนความคิดนะครับที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะมาขายเราจะไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่นเขาเนี่ย มาเปลี่ยนเป็นการแบ่งปันโอกาสครับแบ่งปันโอกาส ให้คนอื่นนะครับแบ่งปันโอกาสที่จะนำเสนอให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสดีๆได้มีโอกาสมาเป็นเศรษฐีใน TGL ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราแบ่งปันโอกาสและแนะนำสิ่งที่ดีๆให้เขาแล้วเนี่ย สิ่งที่ดีๆมันก็จะตอบกลับมาที่เราโดยอัตโนมัตินะครับเราก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ผมประทับใจของครูเก๋นะครับส่วนของ ในส่วนของ คุณหมอนะครับคุณหมอก็คือในหลายๆเรื่องเนี่ยคือนิสัยของคนที่ทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจเนี่ยบางครั้งเราจะพลาดนะครับอย่างที่เห็นอย่างที่คุณหมอบอกก็คือ ถ้าเราอยากจะสำเร็จนะครับ เราก็ต้องหาไอดอลนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านคุณตูนนะครับหรือคุณเมฆนะครับที่ผมเห็นนั่นด้วยความประทับใจนะครับหรือคุณติ้งหรือคุณนิมเนี่ยครับ แล้วก็คุณสมพรเนี่ยคุณสมพรนี่จะได้ในส่วนของลักษณะของการเอาจริงเอาจังนะครับ ทุ่มเทนะครับตรงนี้คือไอดอลของเรานะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องก๊อปปี้เขาให้ได้ครับ เพราะไม่ฉะนั้นนะถ้าเราก๊อปปี้ไม่ได้ธุรกิจเครือข่ายถ้าก๊อปปี้ไม่ได้แล้วมันไปในแนวทางที่ไม่ใช่แนวทางเดียวกันหรืออาจจะแตกออกไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง ทำให้มันก็จะมีผลต่อความสำเร็จในอนาคตนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้จากค่ำคืนนี้ครับจากการที่ทั้งคุณเก๋ครูเก๋แล้วก็คุณหมอเข้ามาแบ่งปันครับขอบคุณครับ
ค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะอันนี้ก็คือสำหรับเป็นแนวทางให้สำหรับว่าเราต้อง copy ให้ได้นะคะ ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะคะต่อไป พี่แหม่มค่ะพี่แหม่มอยู่ไหมคะ
ค่ะ ขออภัยค่ะ กดช้าไปหน่อย
ได้ค่ะก็คำถามเดิมเลยนะคะวันนี้ค่ะในช่วงของครูเก๋แล้วก็พี่หมอนะคะพี่แหม่มชอบอะไรประทับใจช่วงไหนแล้วก็ คิดว่าเอ๊ะเราจะวางแผนยังไงต่อกับทีมบ้างคะ
ก็ ประทับใจทั้งสองท่านนะคะ ก็คือมันเป็นความจริงที่ทั้งสองท่านพูดนะคะ คือถ้าเราไม่ มีความมุ่งมั่นตั้งมั่นมากพอ แล้วเราไม่รู้จริง มันก็ไปต่อจะ ลำบากหรือว่ามันสร้างปัญหาให้ตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะสร้างทีมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้อง เก็บเกี่ยวแล้วก็สะสม ความรู้ของ โปรเจกต์แล้วก็ product ให้ได้ 100% น้อยกว่า 100% มันไม่ work ค่ะ เพราะว่าเราก็จะโดน มีคำถามหรือว่าจะมีปัญหากลับมานะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างทีมเนี่ย แหม่มมองว่าแหม่มต้องหาคนที่ ใจเต็มร้อย
ค่ะ
แล้วอยาก มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาไม่รู้ แต่อยากทำ โปรเจกต์ทีแบบ ตั้งใจทำอะค่ะ
ก็คือของพี่แหม่มก็คือ ตรงนี้นะคะของพี่แหม่มคือต้องการคนที่ต้องการจริงๆไม่ใช่แค่อยากถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แหม่มไปคุยแล้วก็ไปชวนหรือแหม่มอาจจะเนี่ยคือตัวเองอะไม่เต็มร้อย ความรู้ไม่เต็มร้อย หรือว่า เรามี ประเด็นไม่เข้าใจอะไร ที่เราไม่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปชวนใครมันก็อาจจะ feedback มันก็เลยไม่ตอบโจทย์ กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ต้องทำตัวเองให้ มีความรู้ ที่จะมั่นใจในการทำโปรเจกต์ทีอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะเดี๋ยวรบกวนอีกท่านนะคะพี่หงคะพี่หงสะดวกคุยไหมคะ
ค่ะคุณดาสวัสดีค่ะทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือในส่วนของพี่หงค่ะพี่หงชอบและประทับใจในส่วนไหน ของครูเก๋แล้วก็ของพี่หมอแล้วก็ จะใช้ไปปรับปรุงหรือวางแผนร่วมกับทีมงาน ให้เวลา2 นาทีค่ะพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดาในส่วนของคุณครูเก๋นะคะพี่หงชอบในส่วนของเคล็ดลับความสำเร็จนะคะที่จะมีหัวข้อว่าเชื่อในสินค้าอย่าชวนคนมาทำเงินแล้วก็อย่าทำคนเดียวอย่ารอให้พร้อมซื่อสัตย์กับระบบตรงนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะมันคือสิ่งที่นักธุรกิจทุกคนจำเป็นต้องมีเคล็ดลับนี้มากๆเลยค่ะคุณดาซึ่งมันก็จะมาใช้มิกกับของพี่หมอ ซึ่งเป็นของพี่หมอก็จะเป็นในส่วนของนิสัยใช่ไหมคะถ้าเราจะประสบความสำเร็จอ่ะเราต้องเอาเคล็ดลับของความสำเร็จมามิกรวมกันกับของพี่หมอทั้งสองท่านถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณดา แล้วก็ ที่จะนำไปใช้ยังไงใช่ไหมคะพี่หงว่าถ้าการบริหารทีมอ่ะเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันต้องก๊อปปี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นแล้วก็พี่หมอก็จะเน้นเรื่องการประชุมดังนั้นการประชุมก็คือนิสัยอีกอย่างหนึ่งของคนสำเร็จค่ะคุณดา
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะดังนั้นทีมทุกคนต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วยค่ะมันถึงจะสำเร็จอะค่ะคุณดา ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่หงมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะตั้งแต่ในช่วงของครูเก๋แล้วก็พี่หมอนะคะเราได้แบบความรู้แล้วก็ได้ ปรับเปลี่ยนมุมมองหรือสร้างนิสัยใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อย่าง ที่หนิงได้จากครูเก๋ก็คือว่าครูเก๋บอกว่า ธุรกิจของเรานะคะไม่ใช่ธุรกิจการขายค่ะแต่ว่าเป็นธุรกิจ การขยายซึ่งในโปรเจกต์ทีของเรานะคะเราทุกคนน่ะเราชวนมาใช้ซึ่งมันไม่ได้ขายแน่นอนค่ะเพราะเราใช้เองพอใช้เองอ่ะก็สามารถที่จะมีรายได้ได้ค่ะ
วันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็พบกันใหม่ในวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ